ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสำรวจโลกภายในจิตใจ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ในโลกที่เสียงดังอึกทึกครึกโครมใบนี้ การเป็นคนเงียบๆกลับกลายเป็นเรื่องที่ผิดปกติ มีคำค้นหามากมายในโลกอินเทอร์เน็ตที่น่าตกใจครับ ผู้คนพิมพ์ถาม Google ว่า รักษาโรค introvert ยังไง ลูกไม่ค่อยพูดเป็นโรค introvert ไหม หรือแม้กระทั่งยาแก้โรค introvert คำถามเหล่านี้สะท้อนให้เห็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในยุคสมัยของเรา นั่นคือการมองว่าบุคลิกภาพแบบเก็บตัวหรือ introvert คือความเจ็บป่วยครับ ต่อจากนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปในศาสตร์แห่งจิตวิทยาและประสาทวิทยา เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่ความบกพร่อง แต่เป็นระบบปฏิบัติการของสมองที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีตและแตกต่างครับ ก่อนอื่นเราต้องย้อนเวลากลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ไปทำความรู้จักกับชายผู้ให้กำเนิดคำคำนี้ จิตแพทย์ชาวสวิสนามว่าคาร์ล ยุง คาร์ล ยุงไม่ได้แบ่งคนออกเป็น introvert และ extrovert จากพฤติกรรมภายนอกอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ เขาไม่ได้ดูว่าใครพูดน้อยหรือใครปาร์ตี้เก่ง แต่เขาแบ่งมนุษย์ออกจากกันด้วยเกณฑ์เดียวที่เรียกว่า ทิศทางของพลังงาน หรือ direction of energy ลองจินตนาการตามนะครับ สำหรับคนกลุ่มหนึ่ง พลังงานของเขาจะพุ่งออกไปสู่โลกภายนอก ไปสู่ผู้คน วัตถุและกิจกรรม ยิ่งได้ปฏิสัมพันธ์ พลังงานชีวิตยิ่งพุ่งสูง นี่คือชาว extrovert ครับ แต่สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง พลังงานของเขาจะไหลย้อนกลับเข้ามาสู่ภายใน สู่ความคิด ความรู้สึก และจินตนาการ การอยู่กับโลกภายนอกคือการใช้จ่ายพลังงาน และการกลับมาอยู่ลำพังคือการ recharge นี่คือนิยามที่แท้จริงของ introvert ครับ ดังนั้น ถ้าวันหนึ่งคุณปฏิเสธคำชวนไปงานปาร์ตี้ แล้วเลือกที่จะนอนอ่านหนังสืออยู่บนโซฟา นั่นไม่ได้แปลว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือเกลียดมนุษย์นะครับ แต่มันเป็นเพียงกลไกทางชีวภาพที่ร่างกายกำลังตะโกนบอกคุณว่า แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้ว กรุณาชาร์จไฟด่วน ความเข้าใจผิดที่ว่า introvert เป็นโรค มักเกิดจากค่านิยมของสังคมครับ สังคมปัจจุบันเชิดชูคนที่กล้าแสดงออก พูดเก่ง นำเสนอเก่ง จนทำให้คนที่ชอบฟังมากกว่าพูด หรือชอบคิดก่อนทำ รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าหรือผิดปกติ ซึ่งในทางจิตวิทยาแล้ว ทั้งสองขั้วบุคลิกภาพนี้มีความปกติ และมีความสำคัญต่อวิวัฒนาการของมนุษย์เท่าๆกันครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไป เราจะเจาะลึกไปดูสมองของชาว introvert กันครับว่า ข้างในก้อนเนื้อสีเทาๆนั้น มันทำงานต่างจากคนอื่นอย่างไร ทำไมเราถึงชอบความเงียบมากกว่าความวุ่นวาย คำตอบอยู่ที่สารเคมีตัวเล็กๆที่ชื่อว่าโดปามีนครับ ในช่วงที่สองนี้ เราจะสวมแว่นตานักวิทยาศาสตร์ แล้วผ่าสมองดูความลับของชาว introvert กันครับ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของนิสัยครับ แต่มันคือเรื่องของชีววิทยาล้วนๆ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมเพื่อนบางคนถึงดูตื่นเต้น ดี๊ด๊า เวลาไปคอนเสิร์ตเสียงดังๆ ในขณะที่คุณกลับรู้สึกว่ามันล้นเกินไปครับ กุญแจสำคัญอยู่ที่สารเคมีในสมองตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโดปามีนครับ โดปามีนคือสารแห่งความพึงพอใจและรางวัล งานวิจัยทางประสาทวิทยาพบว่า สมองของชาว extrovert และ introvert มีระดับความไวต่อโดปามีนที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ชาว extrovert มีความไวต่อโดปามีนต่ำ นั้นแปลว่าพวกเขาต้องใช้สิ่งเร้าที่แรงและเยอะ เช่นเสียงเพลงดังๆ คนเยอะๆ ความเสี่ยง หรือความตื่นเต้น เพื่อกระตุ้นให้สมองหลั่งโดปามีนออกมาในระดับที่ทำให้พวกเขารู้สึกพอใจครับ แต่ในทางกลับกัน สมองของชาว introvert มีความไวต่อโดปามีนสูงมากครับ สูงเกินจนกระทั่งปริมาณสิ่งเร้าที่คนทั่วไปรู้สึกสนุก กลับกลายเป็นปริมาณที่ overdose หรือมากเกินรับไหวสำหรับชาว introvert ครับ เมื่อเราได้รับสิ่งเร้ามากไป สมองเราจะไม่ได้รู้สึกสนุกครับ แต่จะรู้สึก panic รู้สึกเหนื่อยล้า แล้วอยากหนีไปให้พ้น แล้วสมองชาว introvert ชอบอะไรล่ะครับ คำตอบคือสารเคมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีนครับ สารตัวนี้จะหลั่งออกมาเมื่อเรารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย ได้จดจ่อกับอะไรบางอย่าง เช่นการอ่านหนังสือ การวาดรูป หรือการคุยลึกซึ้งกับเพื่อนสนิทแค่คนเดียวครับ เมื่ออะเซทิลโคลีนทำงาน ชาว introvert จะรู้สึกมีความสุข สงบและเต็มเต็ม ซึ่งเป็นความสุขคนละรสชาติกับความตื่นเต้นของโดปามีนครับ นอกจากสารเคมีแล้ว ระบบประสาทของเราก็ทำงานต่างกันด้วยครับ มนุษย์เรามีระบบประสาทอัตโนมัติสองระบบหลักๆ คือ ระบบซิมพาเทติก หรือโหมดสู้หรือหนี ซึ่งใช้พลังงานเยอะ ตื่นตัวตลอดเวลา กับระบบพาราซิมพาเทติก หรือโหมดพักและผ่อนคลายครับ คุณคงเดาได้ใช่ไหมครับ ว่าชาว introvert ชอบโหมดไหน ใช่แล้วครับ ชาว introvert จะทำงานได้ดีที่สุด มีความคิดสร้างสรรค์ที่สุด และมีความสุขที่สุด เมื่อร่างกายอยู่ในโหมดพาราซิมพาเทติก หรือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองครับ ในขณะที่ชาว extrovert มักจะเสพติดการทำงานของโหมดสู้หรือหนี ที่ทำให้พวกเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าครับ ดังนั้น การที่คุณชอบนั่งเงียบๆมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจหรือเฉื่อยชาครับ แต่มันคือช่วงเวลาที่สมองของคุณกำลังทำงานในแบบที่มันถนัดที่สุดครับ คือการประมวลผลข้อมูลอันซับซ้อนผ่านความสงบนั่นเองครับ เมื่อเข้าใจวิทยาศาสตร์ตรงนี้แล้ว คุณจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นอีกแล้วครับว่าคำว่าโรคมันช่างห่างไกลจากความจริงเหลือเกินครับ มันเป็นเพียงแค่เครื่องยนต์คนละรุ่นที่ใช้น้ำมันคนละแบบเท่านั้นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถึงแม้ introvert จะไม่ใช่โรค แต่มันก็มีโรคบางอย่างที่มีอาการคล้าย introvert จนแยกไม่ออก นั่นคือ social anxiety หรือโรคกลัวสังคม ในช่วงต่อไป เราจะมาตีแผ่เส้นบางๆเส้นนี้กันครับ ว่าคุณเป็นแค่คนเก็บตัว หรือกำลังต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์กันแน่ครับ กลับมาสู่ช่วงที่สามครับ ในช่วงนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่สุด และสำคัญที่สุด นั่นคือเส้นแบ่งระหว่างบุคลิกภาพกับความผิดปกติทางจิตครับ หลายคนมักจะสงสัยตัวเอง หรือถูกคนรอบข้างตั้งคำถามว่า การที่ฉันเก็บตัวขนาดนี้ ฉันป่วยหรือเปล่า คำตอบก็คือ มันมีจุดตัดที่ชัดเจนมากอยู่จุดหนึ่งครับ นั่นคือคำว่า ความเลือกกับความกลัวครับ สำหรับ introvert ปกติ การอยู่คนเดียวคือทางเลือกที่นำมาซึ่งความสุข คุณเลือกที่จะปฏิเสธปาร์ตี้คืนวันศุกร์เพื่อกลับมานอนดูหนังอยู่บนโซฟา และคุณรู้สึกฟิน รู้สึกผ่อนคลาย แต่สำหรับคนที่เป็นโรคกลัวสังคม หรือ Social Anxiety Disorder การอยู่คนเดียวไม่ใช่ทางเลือกครับ แต่เป็นทางหนี พวกเขาลึกๆ อาจจะอยากไปปาร์ตี้นั้น อยากมีเพื่อน อยากคุย แต่ความกลัวมันท่วมท้น กลัวทำตัวเป๋นๆ กลัวคนมอง กลัวการถูกตัดสิน จนร่างกายแสดงอาการต่อต้าน เช่น ใจสั่น เหงื่อแตก หรือตัวแข็งทื่อครับ ถ้าคุณอยู่คนเดียวแล้วมีความสุข นั่นคือ introvert ครับ แต่ถ้าอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า หรืออยากเข้าสังคมแต่ทำไม่ได้ นั่นอาจเป็นสัญญาณของ Social Anxiety หรือความเสี่ยงของโรคซึมเศร้าเบ่งต้านครับ ซึ่งหากเป็นกรณีหลัง การปรึกษาจิตแพทย์คือทางออกที่ดีที่สุด ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยครับ อีกคำหนึ่งที่มักถูกเข้าใจผิดคือ ความขี้อายครับ Introvert ไม่จำเป็นต้องขี้อายนะครับ บิล เกตส์ อีลอน มัสก์ หรือแม้แต่บารัก โอบามา หลายคนเป็น introvert ที่สามารถพูดบนเวทีระดับโลกได้อย่างมั่นใจ ไม่เขินอาย เพียงแต่เมื่อลงจากเวที พวกเขาแค่ต้องการเวลากลับไปอยู่เงียบๆ เพื่อชาร์จพลังคืนเท่านั้นเองครับ ดังนั้นจำไว้นะครับ introvert คือเรื่องของพลังงาน ความขี้อายคือเรื่องของความกล้า และโรคกลัวสังคมคือเรื่องของความวิตกกังวลครับ สามสิ่งนี้แยกออกจากกันครับ เข้าสู่ช่วงที่ สี่ ครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ตัวเองเป็น introvert ที่ไม่เหมือนกับคำนิยามในตำราเสียทีเดียว บางครั้งคุณก็ชอบคุยกับเพื่อน บางครั้งคุณก็ไม่ได้ชอบอยู่บ้านตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะว่า introvert ไม่ได้มีแค่แบบเดียวครับ นักจิตวิทยาชื่อโจนาธานชีกได้แบ่ง introvert ออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆ ที่เราเรียกย่อๆว่า star ครับ ลองมาเช็คกันครับว่าคุณเป็นดาวดวงไหน ประเภทแรก Social Introvert ครับ กลุ่มนี้คือภาพจำมาตรฐาน คือชอบสังสรรค์นะ แต่ชอบกลุ่มเล็กๆ ชอบความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ถ้าให้เลือกระหว่างปาร์ตี้ร้อยคน กับนั่งจิบกาแฟคุยกับเพื่อนสนิทสองคน เขาเลือกอย่างหลังแน่นอนครับ กลุ่มนี้ไม่ได้ขี้อาย ไม่ได้กังวล แค่ชอบความสงบครับ ประเภทที่ สอง Thinking Introvert ครับ กลุ่มนี้อาจไม่ได้ต่อต้านการเข้าสังคมนะครับ แต่จุดเด่นคือโลกภายในครับ พวกเขาเป็นนักคิด นักจินตนาการ มักจะเหม่อลอย จมอยู่ในความคิดของตัวเอง เป็นพวกช่างวิเคราะห์ ไตร่ตรอง คนกลุ่มนี้มักถูกมองว่าหลุดโลกหน่อยๆครับ แต่จริงๆ แล้วในหัวเขากำลังสร้างจักรวาลอยู่ครับ ประเภทที่ สาม Anxious Introvert กลุ่มนี้แหละครับ ที่ใกล้เคียงกับความวิตกกังวล พวกเขามักจะรู้สึกประหม่าเมื่อต้องเจอคนแปลกหน้า มักจะคิดวนเวียนว่าเมื่อกี้เราพูดผิดหรือเปล่า หรือเขาจะมองเรายังไง สำหรับกลุ่มนี้การเก็บตัวคือการป้องกันตัวเองจากความเครียดครับ และประเภทสุดท้าย Restrained Introvert หรือเรียกว่ากลุ่มเครื่องร้อนช้า ตื่นมาตอนเช้าอาจจะยังไม่พร้อมคุยกับใคร ต้องใช้เวลาจูนเครื่องสักพัก พวกเขาจะทำอะไรช้าๆ คิดก่อนทำ เคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่คนผลีผลาม แต่เมื่อเครื่องติดแล้วก็สามารถลุยได้ยาวๆครับ คุณอาจจะมีส่วนผสมของหลายๆ แบบรวมกัน ซึ่งการรู้ว่าเราเป็นแบบไหน จะช่วยให้เราจัดตารางชีวิตได้ถูกครับ เช่น ถ้าคุณเป็นแบบ restrained หรือเครื่องร้อนช้า ก็อย่ารับนัดประชุมงานสำคัญตอน แปด โมงเช้า หรือถ้าคุณเป็นแบบ thinking คือช่างคิด ก็ต้องหาเวลาว่างๆ ให้ตัวเองได้นั่งเหม่อ เพื่อปลดปล่อยจินตนาการบ้าง เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ คำถามสำคัญคือ ในโลกที่ดูเหมือนจะถูกสร้างมาเพื่อคน extrovert เราชาว introvert จะใช้ชีวิตให้มีความสุขและประสบความสำเร็จได้อย่างไร กฎข้อแรกและสำคัญที่สุดคือ บริหาร social battery ของคุณเหมือนแบตมือถือครับ อย่ารอให้แบตเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วค่อยพัก เพราะนั่นจะทำให้คุณเกิดอาการ introvert hangover หรืออาการเมาค้างทางสังคม คือ หงุดหงิด ปวดหัว ไม่อยากคุยกับใครเลย ถ้ารู้สึกว่าแบตเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ขอตัวออกมาทันที เข้าห้องน้ำ ไปเดินเล่น หรือใส่หูฟัง การปฏิเสธคำชวนไม่ใช่เรื่องผิดครับ การบอกเพื่อนตรงๆว่า วันนี้แบตหมด ขอตัวกลับก่อนนะ เป็นเรื่องที่ทำได้และควรทำ ในเรื่องการงานให้ใช้จุดแข็งของคุณให้เป็นประโยชน์ โลกการทำงานยุคใหม่ไม่ได้ต้องการแค่คน present เก่งครับ แต่ต้องการคนที่มี deep work คนที่สามารถโฟกัสแก้ปัญหายากๆได้ โดยไม่วอกแวก ซึ่งนี่คือพรสวรรค์ของคุณ จงอาสาทำงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ การวางแผน หรือการฟัง เพราะนั่นคือเวทีที่คุณจะเฉิดฉายที่สุด สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากให้คุณภูมิใจในความเงียบของคุณ มหาตมะคานธีเคยกล่าวไว้ว่า "In a gentle way you can shake the world." ด้วยวิถีอันนุ่มนวล คุณก็สามารถเขย่าโลกใบนี้ได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เจ เค โรลลิง หรือวอร์เรน บัฟเฟตต์ ผู้ที่เปลี่ยนโลกเหล่านี้ล้วนเป็น introvert ทั้งสิ้นครับ พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยการตะโกน แต่เปลี่ยนด้วยความคิดที่ตกผลึกจากความเงียบสงบ ดังนั้นไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอื่นครับ โลกนี้มีเสียงดังมากพอแล้ว โลกต้องการความสงบ ความลึกซึ้ง และการรับฟังจากคุณ ขอให้มีความสุขกับการเป็น introvert นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ